สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถบ้านเทราคาเบาๆนะคะทุกท่าน คันนี้ Honda City นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี วิ่งดีวิ่งเรียบนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ปี 01 รถบ้านแท้สภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ สีสันรอบคันยังเดิมโรงงานเลยนะคะทุกท่านน็อตไม่เคยขยับค่ะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะ ภายในค่ะสวยสะอาด แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ช่วงล่างดีค่ะเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ สวยสะอาดตาสภาพแบบสมบูรณ์เดิมๆเลยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 59,000 บาทค่ะ ภาษีพรบปี 66 นะคะ ใช้งานข้ามปีไปได้แบบสบายๆนะคะทุกท่าน พร้อมทั้งมีเล่มทะเบียนชุดโอนครบเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรีบางแสนอ่างศิลานะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลรายนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ